เอาละครับกราบสวัสดีพ่อท่านพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้เราจะมาแสดงไก่สาธุ นี่ครับ ไก่เรา ไก่เป็นไก่ แบบว่าผมเรียกว่าไก่หนุ่มครับ เพราะ ไก่นี่เพิ่งตีแค่ครั้งเดียว มาใกล้ๆนี่นะครับ
โอ้ยตัด
เห็นไหมครับ ดูลูกกระเดื่องเขาดิ แบบว่ายังดีอยู่เลย
ต้อง
แข้งข้างกันตันนะ
เอ็กเอ็กถ้าตอนตีเราไปถ่ายกันบอ
ดูฮะ
เอาลง YouTube ครับ ที่ดินเต็มเลย
ดูนะฮะ พม่าง่อนตัวนี้ชื่อพม่าง่อน
เหรอ
สวยไหมครับ ถ้าสวยทักเข้ามานะครับ
โทรได้
เบอร์โทร
เบอร์เบอร์เองอะ
0 11 841
เองใช้เบอร์ใคร
5687
เองใช้เบอร์
นะครับ
เองใช้เบอร์ใครนะ
เบอร์พี่นะ และเราต้องหมั่นให้ข้าวนะครับ ถ้าเราไม่ให้ข้าว
มันก็จะไม่โตครับ
มันบางถ้าเรามีหัวอาหารก็ให้ด้วยนะครับ หัวอาหารนี่ เป็นจำเป็นต่อไก่นะครับ
หรือว่ามียาสมุนไพรก็ใช้ได้นะครับ
ใช่ครับ ยาสมุนไพรผมบอกเคล็ดลับนะครับ ใช้ตะไคร้สับผสมน้ำนะฮะ
ตัวเล็กมันจะไม่ได้กินผักนะครับ
แล้วก็
มันจะกิน
เอาตะไคร้ยัดใส่ผักบุ้งแล้วก็ให้มันกินครับ
แค่นี้ แล้วมันก็จะกินแต่ตัวเล็ก
แค่นี้เราต้องกรอกปากมันด้วยนะครับ
แต่ตัวเล็กไม่ได้กินยาผัก มันจะกินแต่น้ำนะครับ
ใช่ครับ ขอจบคลิปเพียง